วันนี้ก็เป็นวันพระเนาะวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ ที่ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราท่านทั้งหลายก็มารวบรวมกัน ให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาให้เรานั่งตามสบายเนาะไม่ต้องพนมมือ วางมือไว้ที่หน้าตักทำจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศล นั่งขัดสมาธิก็ได้นั่งพับเพียบก็แล้วแต่ความสะดวก เพราะว่าสังขารร่างกายเราก็มันเป็นของทุกข์เป็นก้อนทุกข์เป็นก้อนลำบาก ฉะนั้นเราพยายาม พยายามทำจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเนี่ย ถ้าจิตใจเป็นบุญเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีแล้ว เราก็จะมี กายที่ดีวาจาที่ดีจิตใจที่ตั้งมั่นในบุญกุศล การสร้างทานบารมี สมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาบุญกิริยาวัตถุสาม ที่ว่าพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้ เรียนรู้ได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติได้การ สร้างบุญญาบารมีให้เกิดขึ้นศรัทธาวิริยะสติสมาธิก็จะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าการนี้การที่เรา ได้ฟังธรรมนี้เราก็เจริญสติสมาธิปัญญา เจริญสุตตมยปัญญาคืนคืนได้ยินได้เห็นได้ฟังได้ สดับรับฟังนี่นะทำให้เราเกิดปัญญา จินตามยปัญญาคือว่าการพิจารณา พิจารณาพิจารณาใคร่ครวญสิ่งที่ถูกต้องไม่ถูกต้องนี่นะ อันนี้คือว่าจินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญาเรียนรู้ว่าสังขารร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นก้อนทุกข์เป็นก้อนลำบากที่เราต้องบริโภคหาเลี้ยงหาอยู่กัน แม้แต่พระสงฆ์ท่านก็ต้องอาศัย ข้าวปลาอาหารจากญาติโยมเนี่ยเพื่อบริโภคให้สังขารให้ร่างกายมันอยู่ได้ ถ้าไม่มีข้าวไม่มีน้ำไม่มีการบริโภคมันก็อยู่ได้ไม่นาน ก็ล้มหายตายจากกันไป ฉะนั้นการหมุนเวียนการเปลี่ยนแปลง มันก็มีอาศัยนะอาศัยปัจจัย อาศัยข้าวน้ำอาหารอาหารใสบิณฑบาตที่ได้บริโภคได้ฉันกันทุกวันให้ร่างกายมันอยู่ได้ ถ้าไม่มีการกินการบริโภคมันก็อยู่ไม่ได้เพราะสังขารนี้ต้องอาศัย เหตุอาศัยปัจจัย จากญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ท่านท่านทั้งหลายมีความเมตตา ต่อวัดวาต่อศาสนามีพระสงฆ์มา อยู่มาพัก อาศัยเราก็ได้ให้ทาน ให้ทานเพื่อท่านจะได้อยู่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ได้ได้ เรียนรู้พระธรรมพระวินัยเรียนรู้ศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาสิกขาเราก็ต้องเรียนรู้ไม่ว่า ฆราวาสญาติโยม เราต้องเรียนรู้ว่าศีลสิกขาเรามีศีลมั่นคงหรือยังหรือว่าศีลข้อใดยังขาดตกบกพร่องเราพยายาม พยายามบากบั่นขวนขวายทำให้ตั้งมั่นทำให้มันเป็น ศีลให้ยิ่งสมาธิยิ่งปัญญายิ่งมันก็จะเป็น ตัวเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานฉะนั้น การสร้างบุญญาบารมีก็เหมือนกัน เหมือนเราต้องมีปัญญาเพื่อจะรักษาศีลมีศรัทธามีปัญญาเนี่ย ทำให้เราได้ มีอริยทรัพย์เจ็ดประการมีศรัทธา มีศีลมีหิริความละอาย โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป พาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมาก เพื่อได้ยินได้ฟังมากเราก็จะน้อมนำธรรมนี้มาสั่งสอนตัวเอง ให้เราตั้งมั่นไปเรื่อยให้น้อมนำธรรมนี้ มาเรียนรู้มาประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาทางจิตใจเนี่ย พาหุสัจจะคือ แล้วจาคะจาคะสิ่งไม่ดี สิ่งที่เป็นลักโลภโกรธหลงทั้งหลายออกไป ลักก็ลัก แบบผูกมัดผูกพันก็ทำให้เรากอดจมไปสู่ราคะโทสะโมหะ แต่ลักที่พุทธเจ้าท่าน บอกไว้พรหมวิหารสี่เมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขานี่เป็นพรหมวิหารสี่ที่เรา ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณพุทธเจ้าท่านมีเต็มที่ แต่เราท่านทั้งหลายยังไม่เต็มที่เต็มกำลังเราก็พยายาม ทำให้มันเต็มที่เต็มกำลังทั้งเมตตาต่อทุกคนไม่ว่าเป็นเพื่อนเป็นหมู่พวก เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายผู้ที่ เป็นคู่กรรมคู่เวรทั้งหลายต้องแผ่เมตตาไม่มีที่สุดมีความกรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน กรุณามุทิตาพลอยยินดีที่เขาได้ดีไม่มีอิจฉาตาร้อน เนี่ยไม่มีความพยาบาทเบียดเบียนไม่มีอิจฉาตาร้อนเนี่ย เนี่ยมุทิตาอุเบกขาคือวางเฉยต่อสังขารร่างกายถึงเราจะทนทุกข์ในสังขารร่างกายเจ็บปวดเมื่อยไม่สบายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สารพัดโรคในสังขารร่างกายนี้เราก็บากบั่นมาขวนขวาย มาสร้างบุญญาบารมีให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจนี้ เพราะสังขารนี้เป็นก้อนทุกข์อยู่แล้วเราจะให้สุขมันก็สุขตลอดไม่ได้ เพราะการสร้างบุญญาบารมีมันก็อาศัยโลกนี้นะ ไม่ใช่อาศัยอาศัย ชั้นสวรรค์ชั้นพรหมที่ไหนหรอกอาศัยมนุษย์โลกเนี่ยมันมีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้ง เฉยๆอยู่ในโลกนี้คนเราก็มีทั้งคนดีคนไม่ดี คนเฉยๆก็อยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ย เพราะวัดวาศาสนามันก็ต้องมาวัดมาวาทุกวันทุกวัน มาวัดจิตวัดใจของเราว่ามีเรามีบุญกุศลมีบารมีขนาดไหนวัดวาศาสนาเราเทศท่านสอนเรื่องอะไร ท่านให้ศีล นี่ มีการให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนา เราก็จะได้บุญกิริยาวัตถุไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะสั่งสมอริยทรัพย์ไปเรื่อยๆบ่มีสิบก็จะเต็มไปตามกำลังศรัทธาเรานั้นถ้าเรามีศรัทธาอย่างแล้วการสร้างทานก็ไม่ยากสมาทานศีลก็ไม่ยากสมาทานวิรัตเอง ถือเนกขมะเราก็ถือบางครั้งบางคราว ถ้าเนกขมะคือการออกบวชมีความยินดีในการถือพรหมจรรย์ เหมือนเราถือไม่ได้ก็ครูบาอาจารย์ท่านถืออยู่แล้ว เราก็โมทนากับท่านที่ได้ถือพรหมจรรย์ได้ประพฤติได้ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัยเราโมทนา คือว่าจิตใจผูกใน การถือพรหมจรรย์ของ นักบวช เราอีกหน่อยถ้าพบไหนชาติไหน เราได้เวียนว่ายตายเกิดไปเจอนักบวชเราก็จะได้บวชตามเขา ตามคนดีทั้งหลายคนที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นนั่นเอง เพราะว่าศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาที่ ทำให้คนบริสุทธิ์นะทำให้คนหมดจากบ่วงหมดจากความ ผูกพันในราคะในโทสะในโมหะนั่นเอง ท่านถึงให้เราประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจา ทางจิตใจให้เราบริสุทธิ์ ถ้าเรามีความยึดมั่นถือมั่นใน รูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆมันก็กอดจมในขันธ์ห้า ไปไหนไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่ เห็นว่าขันธ์ของไตรปิฎกก็มีขันธ์ห้า คืออะไรก็คือศีล สมาธิปัญญา วิชาวิมุตตินั่นเองอันนี้ ศีลของผู้ที่หลุดพ้นมันต้องมีขันธ์ห้ามันคู่กับร่างกายนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของร่างกายนี้ ฉะนั้นเป็นของคู่กันนะ คู่ในธรรมคู่ในทางโลกโลกมันก็มีความทุกข์มีความลำบากพุทธเจ้าท่านถึงบอกไว้ ทุกข์นี่กำหนดรู้ รู้ว่ามันเป็นธรรมดาที่มันเจ็บมันปวดมันเมื่อยมันปวดแข้งปวดขาทำอะไรนี่ก็เป็นหวัดเป็นไอทำงานหนักมันก็จะเป็นไข้ไม่สบาย ถ้าเราไม่พักผ่อนนอนหลับไม่ได้ ประพฤติปฏิบัติไม่ได้เรียนรู้กายมันก็จะทุกข์เพราะกายนี้มันจะตายเร็วนะ แต่ถ้าเรารักษาเพื่อจะสร้างคุณงามความดีก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีที่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติทุกกับทุกกันไม่เบื่อไม่หน่ายในการสร้างบุญญาบารมี ให้เกิดทาง ใจเราเนี่ยถ้าจิตใจเรามีบุญมีกุศลมีบารมีแล้ว เราก็จะ เป็นผู้ที่อิ่มไม่อิ่มไม่เบื่อในการสร้างบุญญาบารมีบารมีสิบก็จะเต็ม ยี่สิบก็จะเต็มสามสิบก็จะเต็มเหมือนพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ทั้งหลายที่ท่านมาสร้างในโลกนี้นะ ท่านร้อยปีท่านก็มาอุบัติทีมาเกิดเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนี่ก็ว่าเป็นพระศรียเมตไตรหลวงพ่อดาบสท่านเทศบอกไว้ เพราะว่าครึ่ง พุทธกาลจะมีพระโพธิสัตว์พระศรีอริยเมตไตรท่านจะมาอุบัติมาเกิด เกิดในโลกนี้บางทีก็ร้อยปีจะเกิดเป็นอะไรนี้เราไม่รู้ เพราะว่าพระโพธิสัตว์ที่ท่านบำเพ็ญท่านมาเกิดในโลกนับไม่ได้ แต่จะได้พุทธวยากรในไม่กี่องค์ ไม่กี่ท่าน แต่จะได้ตรัสรู้องค์ข้างหน้าเป็นพระศรีอริยเมตไตรองค์ข้างหน้า ก็เป็นพระศรีอริยเมตไตรก็มีหลวงปู่ทวดเป็นที่ เราท่านบ่มีท่านยังแผ่ไปทั่วโลก ไปต่างประเทศไปทั่วประเทศไทยเนี่ยรูปลักษณ์ของท่านท่านก็เป็นผู้ที่ ตั้งมั่นในบารมีสิบทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาและอุเบกขาเนี่ยท่านมีความเมตตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ท่านมีอุเบกขาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณถึงท่านจะอยู่ชั้นพรหม ท่านก็ไม่ติดในชั้นพรหมท่านก็มา บำเพ็ญอยู่ในมนุษย์โลกนี่แหละ มนุษย์โลกเป็นผู้ที่สร้างบารมีได้ แต่เมื่อใดโลกนี้เกิดวิสัญญีเกิดฆ่าฟันกาดเกินทำร้ายทำลายกัน มันก็ไม่น่าอยู่มันก็ลำบากการกินการอยู่ ไม่เหมือน ต่างประเทศที่ประเทศพม่าก็อยู่แบบลำบากทุกวันนี้ก็ อยู่ลำบากในเมืองในอะไรก็อยู่ลำบากเพราะอะไรเพราะมีการขัดแย้งมีการ จะเอาชนะกันนี่นะทำให้ศาสนาพุทธพระก็อยู่ลำบาก ญาติโยมก็อยู่ลำบาก เพราะอะไร ก็เพราะว่าผลประโยชน์เพราะผลประโยชน์การ อยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดังอยากนะไม่นึกถึงว่าความตายมันจะมาถึงเรา ทุกวันนี้มันเลยแย่งชิงกันเนี่ย ถ้าเมื่อใดคนมีโทสะมากโมหะมาก มันก็ฆ่าฟันกันนะ ฉะนั้นเราเกิดประเทศสมควรอยู่แล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่มีพุทธศาสนาตั้งมั่น อยู่มาหลายร้อยปีแล้วเป็นพันกว่าปีแล้วนี่เราจงภูมิใจที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้เจอพุทธศาสนาได้เป็น พุทธมามกะเป็นเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า น้อมพระธรรมมาประพฤติมาปฏิบัติ ฉะนั้นเราพยายามภาคภูมิใจว่าเราเป็นคนไทย คนไทยที่เราท่านได้สร้างศาสนาภาษาไทยมาเจ็ดร้อยกว่าปี สมัยพ่อขุนรามคำแหงท่านร่าง ภาษาไทยขึ้นมาให้เราได้ศึกษา ให้เราเรียนรู้ภาษาไทยภาษาธรรม ภาษาเหนือภาษาอีสานภาษาใต้ มันก็มีหลากหลายภาษาแต่ภาษาคือว่าภาษาทางจิตนี่สำคัญจิตใจเรามีบุญมีกุศล เรามีบารมีขนาดไหนเราหมั่นสร้าง บุญกุศลเพิ่มพูนอยู่ในจิตเพราะจิตนี่เป็นนามธรรม ไม่ใช่เป็นรูปธรรมเหมือนร่างกายรูปธรรมมันมีอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่นามธรรมทางจิตใจเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพราะมันเป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ แต่เราสัมผัสได้แต่เราเรียนรู้ด้วยการพิจารณาการภาวนาได้ ว่าจิตเรามีกำลังขนาดไหน กำลังบุญบารมีเราขนาดไหนบารมีสิบเราเต็มหรือยัง หรือว่าเรายังน้อยอยู่ ถ้าเราน้อยก็เพียรเพียรพยายามสร้าง สร้างทานบารมีเนี่ย ศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิยะไปเรื่อยๆจนถึงอุเบกขาบารมี ให้เต็มที่เต็มกำลัง ฉะนั้นถ้าเรามีทรัพย์มากมีอิยะทรัพย์มากเราไปเกิดภพไหน ชาติไหนภพภูมิไหนเราก็ไม่ประมาท ถึงเราจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตาม เราก็จะสร้างบุญญาบารมีอยู่เรื่อย นั่นนะแต่ถ้าผู้มีบุญกุศลมีบารมีแล้วไม่เกิดอบายภูมิสี่แน่นอน แต่ผู้ที่เกิดอบายภูมิสี่เนี่ยเป็นผู้ที่มีราคะ จัดโทสะจัดโมหะจัดมันลงสู่อบายอเวจีมหานรก เป็นความทุกข์ความยากลำบาก ในอบายภูมิ สัตว์นรกมันไม่มีความสุขเลยมีแต่ความทุกข์ล้วนๆมีความสุขแค่พักนิดเดียวเองเนี่ย เปรตก็เหมือนกันมีความหิวตลอด หิวไม่มีเวลาหยุดหิวเลย ถ้าเป็นอสุรกายก็มีความกลัว กลัว กลัวทุกอย่างกลัวความพลัดพรากกลัวการจากลา นั่น แต่มนุษย์ก็มีความหลงหลงในการเสพกามหลงในการ กินการอยู่เนี่ยก่อนแล้วนี่เนี่ยกินแล้วก็นอนนะ นี่นะก่อนแล้วนี่กินแล้วนอนมันก็ มีความหลงเป็นปกติสัตว์เดรัจฉาน ฉะนั้น สัตว์เดรัจฉานเป็นคนหลงแต่เราเป็นมนุษย์ได้เจอพุทธศาสนาได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้เจอหลวงพ่อกันหาได้เจอครูบาอาจารย์ที่มาสอนสั่งมาบอกให้เราประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาเราจงภูมิใจภาคภูมิใจว่าเราเกิดมาแล้ว คุ้มค่าที่เราเกิดเป็นมนุษย์ได้สร้างวัดสร้างวาสร้างศาสนาให้อยู่ประจำหมู่บ้านของเรา เมื่อก่อนเราก็ยังไม่มีวัดวาศาสนาของตัวเองไปไหนก็ไปแอบอิงกับบ้านคนอื่นวัดคนอื่นมันก็ไม่มีวัดตัวเองนะ เหมือน เอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมก็ว่า เอาลูกเขามาเลี้ยงมันก็ไม่ภาคภูมิใจ เอาเมี่ยงเขามาอมมันก็ไม่กินไม่อร่อยเท่าไหร่มันก็ไม่ ไม่อร่อยฉะนั้นเราพยายาม มีวัดวาศาสนาเราก็มันสร้างสมสั่งสมให้เราตั้งมั่นไปก่อนพอเราตั้งมั่นเสร็จ ผู้อื่นคนรอบข้างก็จะตั้งมั่นไปเรื่อย ที่แน่เราต้องตั้งมั่นด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาไปเรื่อย มันมาวัดเรื่อยๆ ถ้าเราเป็นมาเป็นวัดศรีเป็นความชำนาญแล้ววันไหนไม่มา เราก็ไม่สบายใจ วันไหนไม่ให้ทานไม่ให้เจอพระเจ้าพระสงฆ์ เราก็ ไม่สบายใจ อันนี้คือว่าเป็นผู้ติดในบุญในกุศล ในการสร้างบารมีแล้วเนี่ยคือว่าเป็นผู้ที่ ทำเป็นวสีเป็นความชำนาญ จิตใจเราก็จะอยู่ในพุทโธธัมโมสังโฆ เกิดภพไหนชาติไหนเราก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ติดตามตลอดนี่คือว่าทำเป็นวสีความชำนาญ เพราะการทำบ่อยๆก็ทำให้เรา เป็นความเคยชิน ถึงเราจะตายในปัจจุบันเราก็มีพุทโธธัมโมสังโฆ เราก็ไม่หลงตาย ไม่หลงเกิด เราจะเกิดในหมู่บ้าน ที่เราอยู่ หรือว่าหมู่บ้านที่เป็นมิตร มีเป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่เกิดในมิจฉาทิฏฐิ ไม่เกิดในผู้ที่มีบุญมีกุศลเหมือนพ่อเกิดแม่เกิดของเราเนี่ยนะ เกิดมา มีศีลห้า มีกรรมบทสิบ ถึงเราเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าเราไม่มีศีลห้า มีกรรมบทสิบ ก็ร่างกายไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง พิกงพิการต่างๆเนี่ย ฉะนั้นเราอายุขนาดนี้เราจงภาคภูมิใจ เราที่เราได้เกิดมา สร้างบุญญาบารมีให้เกิดทาง กายทางวาจาทางจิตใจนี้ เพราะร่างกายมีแต่เสื่อมแต่สิ้นไปทุกวันทุกวัน พุทธเจ้าท่านถึงบอกให้เราอย่าไม่ไม่ประมาท ไม่ให้เราประมาทในชีวิต พุทธเจ้าถึงตรัสบอก บอกว่าหันดาดานิภิกขเวอามันตายายามิโปดูกอก่อนท่านทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาอัปปมาเดดะสัมปาเดทะ ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตปัจฉิมาวาจานี้เป็นพระวาจา มีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้าเนี่ยท่านเอ่ยเอ่ยวาจานี้แล้วท่านก็นิพพานท่านก็ไม่พูดอะไรเลย ท่านเข้าสู่ พระนิพพานเข้าสู่ ความเป็น นิโรธนิพพานไปแล้วนะ ฉะนั้น พุทธเจ้าถึงสั่งเสียให้เราไม่ประมาทในวัยในความไม่มีโรคในความเป็นอยู่ในการดำรงชีวิต ในการอยู่ในโลกนี้เราหมั่นมาคนเราต่างมีภาระมี ธุรกิจมีหน้าที่แต่เราก็ยังเจียดเวลามาสร้าง บุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดจิตใจนี้เพราะอาหารทางจิตใจมันสำคัญกว่าอาหารทางภายนอก อาหารภายในนี่มันสำคัญเพราะว่าอะไร เพราะมันจะทำให้เรา ไปต่อบุญต่อกุศลต่อภพต่อชาติข้างหน้าเราจะมีสัมภาระธรรมเสบียงธรรม มีสัมภาระธรรมติดตัวไปทุกภพทุกชาติทุกกับทุกกันบ่มีสิบนั่นเอง อริยทรัพย์เจ็ดประการนั่นเองพละห้าอินทรีย์ห้านั่นเองนะ มันก็จะตั้งมั่นเราจะมี อิทธิบาทสี่มีฉันทะมีความพอใจ วิริยะจิตใจจดจ่อ จิตตะจิตใจตั้งมั่น วิมังสาใคร่ครวญสิ่งนั้นว่าสิ่งนั้นควรทำไม่ควรทำ ถ้าเรารู้พวกนี้เราก็จะไม่พยายามไปฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดนากามกล่าวมุสาวาทต่างๆอันนี้ก็ดื่มสุราเมรัยต่างๆนี่ เราจะหลีกเว้นจากอบายมุขสี่อบายภูมิสี่ เราจะเป็นผู้ที่ไม่ตกอบายตกภพตกภูมิต่างๆฉะนั้นการสร้างบุญบารมีบุญญาบารมีก็อยู่ที่กายที่วาจาใจของเรานี่แหละ ฉะนั้นเราพยายามหมั่น สร้างไปเรื่อยๆวันโกนไม่ละวันพระก็ไม่ขาด ไม่ขาดจากศีลจากธรรมในการสวดมนต์ในการแผ่เมตตา การอนุโมทนาบุญการอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยนี่การแผ่เมตตาให้บิดามารดาหมู่ญาติของเราเนี่ยญาติของเราก็มีพ่อเกิดแม่เกิด ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันอนาคตน่ะ เพราะคนเราถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดมันต้องมีพ่อเกิดแม่เกิดถ้าเราแผ่เมตตาให้พ่อเกิดแม่เกิดในอดีตปัจจุบัน และอนาคตเราจะเกิดในพ่อแม่ บิดามารดาที่เป็นคนสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมนี่นะเราจะไม่หลง หลงไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปพฤติผิดในกามเราเกิดมาจะได้ร่ำรวยจะเกิดเป็นผู้ที่ตั้งมั่น บุญบารมีเราเต็มพร้อมเต็มกำลังแล้วก็จะได้ออกบวชออกประพฤติปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นพ้นจากกองทุกข์นั่นเองเหมือนพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเกิดมาในเป็นกษัตริย์ราช เป็นกษัตริย์ราชามหากษัตริย์ท่านก็ไม่หลงไม่หลงในความมีความเป็นเป็นกษัตริย์นั่นเอง ไม่หลงพอท่านเห็นคนแก่นี่คือว่าเห็นธรรมทูตทั้งสี่ เห็นคนเจ็บนี่ เห็นคนเจ็บคนป่วยนี่เราก็เจ็บป่วยเหมือนกันนี่นะ คนแก่คนเจ็บคนป่วยคนตายเราก็ต้องตายเหมือนกันเนี่ย เห็น สมณพราหมณ์เนี่ย เห็นสมณพราหมณ์คือว่าเห็นผู้ออกบวชท่านเลย อยากออกบวชด้วยท่านเลยทิ้งเลยทิ้งโลกทิ้งทรัพย์สมบัติทางโลกไปสู่สมบัติทางธรรม ได้อริยทรัพย์เจ็ดประการได้ บ่มีสิบ บ่มียี่สิบสามสิบเต็มกำลังท่านบำเพ็ญตั้งหกปีกว่าจะได้ตรัสรู้นะ ไม่ใช่ง่ายๆเรานี่โอ้เรายังไม่ทำถึงขนาดท่านเลย ท่านถึงทำมากทำบารมีมากท่านความเพียรมาก ฉะนั้นเรา พยายามภาคภูมิใจที่พุทธเจ้าท่านสร้างเหมือนท่านปลูกต้นมะม่วงให้เราเนี่ยต้นหนึ่งออกดอกออกผลแล้ว เราแค่มีตัวคนแค่ไปสอยเอากิ่ง เอาไม้ไปสอยมาดื่มบริโภคมากินกันเนี่ย เรายังไม่ทำพุทธเจ้ากว่าจะปลูกได้กว่าจะรดน้ำพรวนดินกว่าจะได้โตเติบโตได้ต้องบำรุงทุกอย่างเนี่ย เราเป็นผู้แค่มาสอยต้นมะม่วงเอง ฉะนั้นเราพยายาม สร้าง ธรรมวินัยให้อยู่ในจิตใจมีการ รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา รักษากายวาจาให้อยู่ศีลในธรรมในกรรมฐานเนี่ยบุญกุศลเราก็จะติดตัวไปทุกภพทุกชาติเราจะไม่หลงตายไม่หลงเกิด ในอบายภูมิสี่ไม่หลงไปในมิจฉาทิฏฐิเราจะเข้าสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนั่นเอง ความเห็นชอบความดำริก็ต้องชอบเหมือนกัน วาจาก็ต้องชอบ การทำการงานชอบ เลี้ยงชีวิตชอบ เนี่ยตัวศีล ตัวสมาธิก็เพียรชอบสติชอบสมาธิชอบในตัวสมาธิ ถ้าเราจะมีสมาธิที่ตั้งมั่นเราจะเป็นผู้ที่ไม่เบื่อไม่หน่ายในการสร้างบุญญาบารมีมันมาฟังธรรม มันมาให้ทานสมาทานศีลเราจะฝากให้คนอื่นทำก็ได้แต่ว่าถ้าเรามาเองมันก็จะกินเองอิ่มเองมาทำเองอย่างน้อยเรากลับไปบ้านบอกผัวบอกเมียว่าเราบุญมาฝากนะเรามา ทำบุญทำกุศลเธอโมทนาเราเนี่ยถ้าเขาโมทนาเขาก็จะได้บุญได้กุศลที่เราได้มาทำได้เขาได้หนุนนำให้เราได้มาให้ทาน ให้สมาทานศีลได้เจริญสมาธิภาวนา ต่างคนต่างดึงกันเข้าสู่ศีลสู่ธรรมกรรมฐาน เราก็จะจะเกิดมาเจอกันมาเกื้อกูลกันไม่ใช่เกิดมาเพื่อห้ำหั่นมาฆ่ากันมาทำร้ายทำลายกัน เพราะคนในโลกนี้ปัจจุบันก็ทำร้ายทำลายกันก็เยอะมากมายเพราะอะไร เพราะความมึนเมาเพราะความหลงในอัตตาตัวตนนั่นเอง พอหลงในอัตตาตัวตนเลยไปฆ่าเมียฆ่าตัวเอง ตาย ฆ่าลูกฆ่าผัวตายนะเพราะอะไรเพราะว่าความมึนเมาเป็นเหตุ เพราะความหลงเป็นเหตุหลงว่าตัวเองไม่ดีคนอื่นต้องไม่ดีด้วยเนี่ยนะ หรือว่าต้องยิงคนนั้นคนนี้ตาย ฉะนั้น เราจงหลีกไกลจากคนที่เป็นพาลชนนะ คบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตหามรรคหาผลนั้น มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งมันก็จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมที่เราจะได้ทำได้ประพฤติปฏิบัติเข้าสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ฉะนั้นการสร้างบุญญาบารมีเราก็ต้องหมั่นทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆสร้างบุญญาบารมีสั่งสมไปทีละเล็กละน้อย ครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่า เราอยากได้ความสุขต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อนจะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสม จะเป็นพระต้องละกามารมณ์ถ้าจะเป็นพรหมต้องเพียรบำเพ็ญฌาน ถ้าเรามันบำเพ็ญฌานเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเป็นพรหม ถ้าเราหมั่นสร้างบุญญามีแล้วก็เกิดเป็นมนุษย์สมบัติถ้าเราไม่ถึงนิพพานแล้วก็เป็นสวรรค์สมบัติเข้าสู่ความเป็นเทวดา เนี่ย ถ้าเราอยากเกิดเป็นมนุษย์เราก็ต้องมีศีลห้ากรรมบถสิบอย่างที่พูดไปแล้วเนี่ย เราจะได้เกิดเป็นมนุษย์ที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเกิดมีสัมมาทิฏฐิที่ความเห็นที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายก็มาพร้อมเพรียงกัน มาให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนา ประพฤติปฏิบัติรักษาศีลรักษาธรรมรักษากรรมฐาน จงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญเนี้ย แผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติของเรา สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราพ่อเกิดแม่เกิดเทวบุตรเทวดาภพภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวรหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากมีความเดือดร้อนอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความเดือดร้อนความลำบากนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขที่ยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์มาแผ่เมตตามาให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมจงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีคิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรมขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ